สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาทำปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็จาก วันนี้หญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานผมปลูกให้หมูครับ ย้ายหมูไปไว้ส่วนหนึ่งที่สุรินทร์นะครับ มันก็เลยกินไม่ทันครับ ก็ขอใช้ประโยชน์นะครับ ตัดหญ้าหวานนะครับ ตัดหญ้าหวานไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ก็ลองดูนะครับ ดีกว่าที่เราจะรอใบไม้ร่วงนะครับ ตามทฤษฎีเขานะครับ หรือตามยูทูบของครูบาอาจารย์นะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ก็ผมเอามาเป็นแนวทางนะครับ ของผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ตอนนี้ก็เลยใช้หญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานกับกิ่งมันสำปะหลังครับ ทับๆ เข้าไปนะครับ อันไหนที่หมูเรากินไม่ทันนะครับ ถ้าเราใช้ใบไม้นะครับ คงช้านะครับ กว่าใบไม้จะทิ้งใบนะครับ กว่าจะร่วงลงมานะครับ กว่าจะได้กองขนาดนี้นะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ ผมใช้เนเปียแล้วกันนะครับ เนเปียแล้วก็หญ้าหวานนะครับ เพิ่งตัดไปตะกี้ครับพี่น้องครับ เป็นคลิปสั้นๆ มีประโยชน์เหมือนเดิมครับ สไตล์ผมครับ ดาบแอ๋วสุรินทร์ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ